โครงสร้างเดียวกันนี่แหละเพราะว่า แต่ว่ามันอาจจะชำนาญเพราะเฮาเฮ็ดดนเฮ็ดดูนี่ แต่ว่าเบื้องต้นก็ต้องเฮ็ดโครงสร้างเดิมคือเก่าบ่เปลี่ยนโครงสร้างเด้โครงสร้างเป็นจังซี่อยู่ตลอดไป บัดนี้หลับตาแล้วบัดนี้หลับแล้วมีกฎว่าห้ามลืมมาอีก จนกว่าสิครบเวลา สิเป็นหยังก็บ่ให้ลืม บ่ให้ลืมตาจนกว่าสิครบ ที่อาจารย์ตั้งเวลาไว้น่ะบ่ให้ลืมขึ้นมา เว้นแต่ว่า ปวดขี้ปวดเหี่ยว ปวดฉี่ปวดเหี่ยวไปได้ ถ้าบ่ปวดฉี่ปวดเหี่ยวบ่ให้ไป เพราะว่าหยังบ่มีธุระหยังนี่แม่นบ่ล่ะ ธุระหยังบ่มี เฮาก็บ่ต้องไป คราวนี้เฮ็ดจังได๋บัดนี้นั่งหลับตาแล้ว หลับตาแล้วปุ๊บ บ่แม่นว่ามันสิจิตเฮามันสิอยู่เด้ หลับปุ๊บสิให้มันสงบปุ๊บอยากให้มันบ่คิดนั่นคิดนี่บ่แม่นนี่ผิดเด้นี่ ให้จำไว้เวลาภาวนาบ่ให้ห้ามเด้ ให้เข้าใจธรรมดาของมัน นะงัวควายเฮานี่ เวลาเฮา เลี้ยงมันนี่สิมีเข้ามีเสียก เข้าใจบ่เข้าเสียกอะ เข้าหรือเสียก ถ้าสิไปปล่อย ไว้ อาตมาเห็นเขาเลี้ยงงัวเนี่ย เขาสิเอาไปปล่อย ไว้ในเขาอ่ะปล่อยไปเลยเด้แต่ว่าเวลานั้นเขาเอิ้นมันมามันก็มาเด้ มาเป็นหมู่เลย เจ้าของมันสิจำเสียงเจ้าของได้เด้ บ่เอาหยังเอาหมานี่คือกัน หมานี่คือกันถ้าเฮาเอิ้นมันนี่มันสิมา เบิ่งเอาแต่ใน YouTube นี่แฮ่งหลายเอิ้นหมามากินข้าว นั่งเป็นแถวเลยเด้ นั่ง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 ว่าซั่นนั่งเลย จิตเฮานี่คือกันต้องมีหม่องให้มันอยู่บัดเนี่ย มีหม่องให้มันอยู่อยู่จังไดอ่ะ ให้มันอยู่กับกายก่อน อยู่กับกาย อยู่กายนี่อยู่ไสพระพุทธเจ้าบอกว่าให้อยู่กับลมหายใจ อานาปานปะพะ อยู่กับลมหายใจอยู่จังได ลมหายใจมีสองแบบเด้เมืองสองแบบเมืองแบบหนึ่งเมืองแบบหยาบ แบบหยาบหยาบลมเข้าลมออก สอง เมืองหยาบหยาบอาการปรากฏ อาการพองยุบปรากฏเนี่ย เพิ่นเอิ้นว่าลมหยาบปรากฏผลของลม ที่มันเฮ็ดให้ท้องเฮาพองขึ้น หรือยุบลง เมืองจังไดเวลาเมืองหลับตาเบาๆเอาความรู้สึกเมือง เมืองความรู้เมืองหมดโตเลย ว่าเฮานั่งอยู่เนี่ย บริกรรมว่านั่งหนอ ถูกหนอก่อน นั่งหนอถูกหนอก่อน หรือว่านั่งหนอนั่งหนอนั่งหนอก่อน ถ้าผู้ใดเมืองพุทโธมา เมืองลมหายใจมาเนี่ยเมืองพองยุบยาก พร้อมบ่คุ้น มันเคยมึงแต่เข้าลมเข้าพุทโธพุทโธเนี่ย จิตมันบริกรรมอยู่น่ะพุทโธพุทโธน่ะ พอหายใหญ่มาพองยุบนี่มันสิตีกัน มันบ่คุ้น มันสิถ้าผู้ใดเป็นเนี่ยอึดอัด มึงบ่ได้ มึงแล้วมึนหัวเวียนหัวเลย นี่แล้วแต่คนนะกรณีบ่คือกัน ก็นี่พระพุทธเจ้า เพิ่นสอนว่าไงเวลามึงลมเข้าลมออก บ่แม่นว่า มึงเข้าไปแล้วก็ตามลมออกมาบ่แม่นเด้ ให้ตั้งความรู้สึกไปหม้องนี้ หม้องบริเวณโพรงจมูกจะง่อยปากเฮานี่ หม้องลมเข้าลมออกนี่ เข้าไปกับเพิ่นก็ฮู้ ว่ามันเข้ายาวเข้าสั้นเพิ่นว่า สั้นก็ฮู้ยาวก็ฮู้ อันนี้กรณีดู ลมเพิ่นบอกให้มึงอยู่นี่ก่อนมึงอยู่นี่ก่อน มึงอยู่นี่ก่อน กรณีของคนที่เคยว่าพุทโธมา พุทโธแปลว่ารู้ หนอก็แปลว่ารู้ อย่าไปเถียงกันแต่ว่ามันต่างกันที่วิธีการรู้หนอบ่ต้องบริกรรมพุทโธบริกรรม หนอต้องเกิดเอง จากพองยุบนี่เกิดเอง บ่ต้องไปบอกว่าพอง แค่ฮู้ว่ามันพอง ฮู้ว่ามันยุบ ฮู้ว่ามันพองขึ้นก็ฮู้ฮู้มันยุบก็รู้ พุทโธน่ะท่องก่อน ท่องก่อนเพิ่นว่าใส่อารมณ์บัญญัติก่อน แต่หนอนี่ถามว่าเป็นบัญญัติบ่บัญญัติอยู่แต่ว่าบัญญัติที่มันถูกต้องกับอาการที่มันพองยุบแต่ว่าเป็นผลของลมเด้ เป็นผลของลมเฮาบ่จำเป็นต้องบริกรรมว่า คือกันกับพุทโธน่ะ เว้าให้มันตรงกันกับสิ่งที่มันเกิด เว้าก่อนทักทายก่อนฮู้จักเขาก่อน พอเฮาฮู้จักเขาแล้วเนี่ยเฮาสิจำได้ ถ้าเฮาบ่ฮู้จักเลยนี่ บ่ได้ คือกันกับเฮาบ่ฮู้ภาษาจีน บ่ฮู้ภาษาอังกฤษเนี่ย เฮาสิบ่ฟังบ่ออกเด้เขมรจังซี้บ่เคยเรียนเลยมันสิมีเฮาสิฮู้ได้จั่งใดอะมันเว้าอีหยังอะ ว่าเฮาบ่มีสัญญาความจำได้หมายรู้กับภาษานั้น สเปนก็ดีอังกฤษก็ดีภาษาอิตาลีภาษาอิหยังอาหรับเนี่ยเฮาสิบ่รู้เลย พอมันเว้ามาจักเว้าอิหยัง บ่รู้ นะบ่รู้เฮาบ่รู้บัญญัติภาษาเขา คำบริกรรมนี่คือกัน เนี่ยบริกรรมนี่คือกันคำบริกรรมเป็นเพียงเครื่องมือที่พระอาจารย์บอกอะ เรียกชื่อมันเอิ้นชื่อมัน บ่เอิ้นก็ได้ตามดูตามรู้ไป เฝ้าดูเฝ้ารู้ไปประคับประคองไปใส่ใจไปสังเกตไป ติดตามตรวจตาไป กำหนดดูรู้ตามไป จังซี่ เอาเฮ็ดได้บัดนี้ ถ้าพองยุบบ่ชัดอย่าไปทุกข์กับพองยุบ บ่ชัดก็ฮู้ว่าบ่ชัดไม่ชัดหนอไม่ชัดหนอย้ายไปเลย มาดูดิก้นย่อยซ้าย นั่งหนอรู้ตัวก้นย่อยซ้าย ก้นที่มันสัมผัสอยู่น่ะ เย็นร้อนอ่อนแข็งสังเกตมึง นั่งหนอถูกหนอก้นย้อยขวา นั่งหนอถูกหนอหลังเท้าซ้ายหลังเท้าซ้ายกรณีที่เขานั่งเลี้ยงขา ข้างหลังมันเนี่ยนี่ข้างๆนี่ นี่ มองที่มันสัมผัสน่ะ แล้วก็หลังเท้าขวาอีกฝากหนึ่งนั่งหนอถูกหนอ ย้ายไป นั่งหนอในกรณีที่เอาขาขวาทับขาซ้ายหรือขาซ้ายทับขาขวาก็ต้องเบิ่งมองนั้น เบิ่งมองมันขี้กันน่ะสัมผัสกันน่ะเอาเบิ่งมองนั้น อันนี้เป็นต้นนะ หรือนั่งหนอถูกหนอมือบ่เนี่ย มาหมองมือนี่ที่ว่างซ้อนกันอยู่สัมผัสอยู่เนี่ย เบิ่งมองนี้ นั่งหนอถูกหนอริมฝีปาก ที่สัมผัสอยู่เนี่ย นั่งหนอถูกหนอเปลือกตาซ้ายเปลือกตาซ้ายที่มันสัมผัส นั่งหนอถูกหนอเปลือกตาขวาเห็นไหม นั่งหนอถูกหนอ หน้าผากนี่จุดนี่ บริเวณหน้าผากเขานี่หัวคิ้ว เนี่ย โครงสร้างตัวนี้สัมพันธ์กันกับตอนที่เรากำหนด อาการ อย่างอาการของลมเคลื่อนไหว เวลาดู ลมเคลื่อนไหวนี่ มีอยู่โครงสร้างอยู่6โตเด้ ตอนเราดูนี่ ในหมวดของอานาปานปัปพะในสติปัฏฐาน4นี่ มีทั้งหมดมีอยู่14ปัปพะแต่เวลาฝึกอีหลีเนี่ย ให้เบิ่งตามโครงสร้างนี่ นะโครงสร้างที่ว่าเนี่ย1อานาปานปัปพะ เบิ่งลมหายใจ2เบิ่งผลของลมหายใจคือพองยุบ ที่มันเคลื่อนไหว นะที่มันเคลื่อนไหวนะ เบิ่ง ลมหายใจที่เฮากำหนดนั่งหนอถูกหนอนี่ก็ลมเด้ จุดสัมผัสนี่ลมคือกัน นั่งหนอถูกหนอนี่ลมแต่ว่าเป็นลมภายใน ที่ปรากฏผลก็คือความรู้สึกเย็นร้อนอ่อนแข็ง อาการสัมผัส เรียกว่าธาตุ ดินน้ำลมไฟ ลม พัดขึ้นเบื้องบน ลมพัดขึ้นเบื้องบน ตอนเฮากำหนดมีลมพัดขึ้นเบื้องบนบ่มี ในขณะนั่งนี่ก็มี ลมพัดลงเบื้องล่างมีบ่มีขณะนั่งนี่ก็มี พัดลงมาแบบไหน นี่ ลมพัดไปในท้องพองยุบพัดไปในไส้พัดบ่ตอนนี้พัด ลมพัดไปทั่วสารพางกายมีบ่มี ตอนยืนตอนเดินตอนนั่งตอนนอนก็มีมีหมดเลย หาวเล่อจามไอ ก็มี ลมพัดขึ้นเบื้องบนได้นั่น เว้านี่ก็แม่น อันนั้นเวลาเบิ่งลมอานาปานปะพะ บ่ได้บอกว่าลมหายใจอย่างเดียวเด้ เบิ่งหกอย่างพุ้นน่ะ เวลาฝึกอะ เอา คราวนี้ ถ้าพองยุบบ่ชัด อย่าไปทุกข์กับมัน เบิ่งนั่งเบิ่งถูก อย่างอื่นล่ะ เย็นร้อนอ่อนแข็งหนักเบาตึงเกร็งสุขทุกข์เฉยๆ เวทนา เวทนาเกิดขึ้นจากหยัง อุตุอากาศสิ่งแวดล้อม เกิดจากอาหารเฮากินเข้าไป มันมีผลกับร่างกาย เกิดขึ้นจากธาตุดินน้ำลมไฟบ่สมดุลกัน เฮ็ดให้เกิดเวทนา ชาเหน็บเจ็บปวดเมื่อยตึงเกร็งสุขทุกข์เฉยๆ ขึ้นมา อาการง่วงอาการซึมก็มี อากาศก็มี อาหารก็มี เวทนาก็มี เจ็บไข้ได้ป่วยก็มี ร่างกายเฮาแปรปรวนก็มี นี่ อันนั้นเกิดหยังขึ้นต้องฮู้หมด เอาสติเข้าไปรับรู้ เห็นตามความจริง ถ้ากรณีของทุกขเวทนาเกิด อย่าเป็นศัตรูกับมัน อย่าเครียดให้เขา อย่าจ่มให้เขา อย่าย้านเขา อย่าหนีเขา อย่าปฏิเสธเขา ฮู้จักเขาไว้ ว่ามันเป็นจั่งซั้น อย่ากลัว อย่าหนี อย่าฝืน อย่าบังคับ อย่าสงสัย วางใจเป็นกลาง ฮู้ตามความเป็นจริง เบิ่งจนกว่าสิเห็นไตรลักษณ์ เบิ่งจนกว่าสิเห็นความเกิดดับของเขา อันนี้ฐานเวทนาทางกาย เวทนาทางจิตคือกัน นึกคิดฟุ้ง อย่าปฏิเสธ แต่บ่ให้ยอมรับ ถ้ามันคิดออกไป อย่าไปดึงกลับ ให้ฮู้ว่าคิด ถ้ามันฟุ้ง อย่าไปดึงกลับ ถ้ามันง่วง ก็อย่าไปดึง อย่าไปอยากหาย เบิ่งซื่อๆ ถ้าเวทนาเกิด ง่วงบ่เกิด ความคิดเกิด ง่วงบ่เกิด ถ้าเป็นทุกข์เด้ แต่ถ้าเป็นสุขอาจสิหลับ มันสิเกิดผสมกัน อันนั้นเวลาคิด เวลาฟุ้งเนี่ย คิดฟุ้ง ปวด เมื่อย สิบ่หลับ บ่หลับเลยนะ บ่หลับ นั่งบ่ได้ นั่งบ่ติดเลย เพราะเวทนามันเกิด หมายถึงทุกขเวทนาเด้ บ่ได้หมายถึงสุขเด้ ถ้าสุขมีโอกาสหลับเคลิ้ม ถ้าสุขอะ ถ้าสุขเกิดอะ ฉะนั้นบ่คือกัน อุเบกขาเกิดคือกัน อาจจะวึบวึบ คือกันกับหลับ แต่บ่คิด ถ้าอุเบกขา บ่คือกันนะ ถ้าหูได้ยินเสียงกำหนดทันทีได้ยินหนอ เห็นภาพภายในใจคือกันเห็นหนอเห็นหนอรู้สึกหนอรู้สึกหนอ สุขทุกข์เป็นกลางๆ จำไว้นะวิธีการนะบอกไปแล้วนะ ต่อไปให้นั่งมาเนี่ย เว้าไปหลายก็ไล่ไปเรื่อยยาวไปเรื่อย เฮาสิใช้เวลานั่งครึ่งชั่วโมง นะ ตั้งใจ นั่งไปเรื่อยจนกว่าจะครบเวลาที่พระอาจารย์บอกให้คลายสมาธิ ถ้าบ่บอกให้ลืมตาห้ามลืมตา บ่บอกให้ลุกห้ามลุกเว้นไว้แต่ปวดฉี่ปวดเยี่ยว ถ้านั่งแล้วบ่ไหวเฮ็ดจังใดอาจารย์ขาน้อยปวดขา ก็พลิกตัวย่าย ขยับหนอพลิกหนอเปลี่ยนหนอแต่อย่าลืมตาแค่นั้นเอง นั่งต่อไป นะนั่งต่อไป อย่าลุกหนีบ้านเฮาเอิ้นน่ะ ถ้าลุกหนีเจ้าแพ้เด้ บ่แม่นแพ้ผู้ใดได้แพ้ใจเจ้าของ แพ้ใจเฮาเองนะ โอ้สู้บ่ได้ฮอดบ่ฮอดเวลา ปวดฉี่ปวดเยี่ยวบ่หยังกลับมานั่งใหม่ ได้อันนั้นช่วงปฏิบัติช่วง อยู่ในคอร์สเนี่ยให้เฮ็ดตามเวลาตามกำหนดตามโครงสร้างของชีวิตของเฮา เฮาสิเปลี่ยนแปลงความคุ้นเคยที่เฮาเคยเฮ็ดเคยทำ แบบที่มีสติแน่บ่มีสติแน่ คุ้นเคยแน่บ่คุ้นเคยแน่นะ อ่ะตั้งใจบอกเราได้วิธีกำหนดอ่ะวิธีนั่งบอกไปแล้ว ที่เหลือพิสูจน์บาดเนี่ยเมื่อเงาเฮ็ดเอา